สวัสดีครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งผลโหวตที่ได้รับเลือกมากที่สุดก็คือ รวมเผ่าตัวละครทั้งหมดในจักรวาล fan-made ที่ผมเจอ ก็ได้รับเลือกไปเป็นอันดับสองครับ ส่วนอันดับที่หนึ่งผมทำไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปแนวเรามีระบบสมัครสมาชิก ที่จริงๆผมอยากจะแจกฟรี คือผมอยากให้เพื่อนๆได้มาเม้นแล้วก็ได้กดอีโมจิดมกาวกัน แต่ YouTube เนี่ยไม่มีปรับให้ใช้ฟรีครับ ขั้นต่ำมันเป็น ยี่สิบ บาท ผมก็เลยปรับไว้ให้ต่ำสุดแทนครับ ซึ่งก็แอบเซ็งอยู่เหมือนกัน ส่วนเงินที่เพื่อนๆสมัครมาผมจะเอาไปจ้างนักวาดทำอีโมจิ แล้วก็เพิ่มท่าทางต่างๆให้กับน้องแมวอ้วนครับ คือจุดประสงค์ที่ผมมาพูดก็เพราะว่ามีน้องหลายคนอยากสมัครเพื่อสนับสนุน แต่ไม่สะดวกเรื่องเงิน คืออยากจะบอกว่าแค่เข้ามาดูคลิปก็คือการสนับสนุนแบบขั้นสุดแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอย่างมากครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านนายทุนทุกท่าน ทั้ง สิบเอ็ด ท่านด้วยนะครับ ผมจะขอกราบงามๆสักที ผมจะเอาเงินไปเป็นนักวาดให้หมดเลยครับ เอาละฮะ ไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากเผ่าพันธุ์แรกอย่างเผ่าพันธุ์คอกแมน โดยที่เผ่าพันธุ์คอกแมนเป็นที่นิยมอย่างมาก หลังจากที่ DOM Studio ได้นำเผ่าพันธุ์นี้เข้ามาใช้ครับ โดยที่เผ่าพันธุ์คอกแมนจะมีความสามารถเกี่ยวกับการเวลาทั้งหมด บางตัวหยุดเวลาได้ บางตัวสามารถที่จะย้อนเวลาได้ บางตัวสามารถเร่งเวลาได้อีกด้วยครับ โดยที่เผ่าพันธุ์นี้ในจักรวาลของ DOM Studio จะมีหลากหลายตัวละครอย่างมากครับ ไม่ได้เป็นแบบพวก cameraman ที่มีเพียงไม่กี่แบบครับ โดยเผ่าพันธุ์นี้จะมีไททันเป็นไททันคอกแมนนั่นเองครับ แต่ดูเหมือนว่าตัวละครพวกคอกแมนจะสามารถโดนแก้ทางได้ด้วยพวก magnet Skibidi Toilet ครับ ทำให้พวกเขาไม่สามารถใช้พลังได้นั่นเอง โดยในปัจจุบันเผ่าของคอกแมนก็มีคอกวูแมนที่มีความสามารถในการรักษาคอกแมนอีกด้วยครับ เผ่าพันธุ์ที่สอง Telephone Man เผ่าพันธุ์นี้เป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในจักรวาลของคุณคูสตูดิโอ โดยที่เราไม่ทราบว่า Telephone Man มีความสามารถอะไรนะครับ แต่ว่าตัวของ Telephone Man จะมีจุดเด่นก็คือ ตัวของเขาสามารถควบคุมตัวของ Ancient Titan Destroyer ได้ครับ นอกจากนั้นเผ่าพันธุ์นี้เวลาที่จะสู้กับคู่ต่อสู้ ตัวของเขาจะมาพร้อมกับเสียงโทรศัพท์แบบสมัยก่อน ก่อนที่จะส่งเจ้า Ancient Titan Destroyer ออกมากระซวกไส้ แต่พักหลังๆตอนนี้คุณครูสตูดิโอได้ไปโฟกัสที่อาณาจักรของท่านประธานบริษัทไปเรียบร้อยเสียแล้ว เผ่าพันธุ์ที่สาม Microphone People โดยที่เผ่าพันธุ์นี้จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มาจาก multiverse ของคุณ Virlance โดยที่เรายังไม่ได้รู้ความสามารถของเขานะครับ แต่ว่าเผ่าพันธุ์นี้ได้จับมือกับกลุ่ม cameraman ในโลกของคุณ Virlance เพื่อสร้างโซน่าไททัน ซึ่งความสามารถของโซน่าไททันได้รับไมโครโฟนจากกลุ่มของ Microphone People ไป ดูเหมือนว่าจะเป็นการที่ไมค์สามารถรับเสียงได้ครับ เพื่อจับตำแหน่งของกลุ่มศัตรู เพราะในตอนที่ Skibidi Toilet ที่เป็นผู้หญิงตัวนี้ไปชนกับอิฐแล้วเกิดเสียงเข้า ตัวของโซน่าไททันเขาได้ยินครับ ทั้งๆที่ระยะของโซน่าไททันกับตัวของ Skibidi Toilet ผู้หญิงอยู่ห่างกันมาก ก่อนที่จะปล่อย missile ใส่ตุ้ม เผ่าพันธุ์ที่สี่ เผ่าพันธุ์ไตของคุณ Virlance ครับ คือตอนแรกเนี่ยมีแค่ไตรไททันก็เลยนับว่าเป็นเผ่าไม่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้กลุ่มของไตมีกลุ่มไตรโซเยอร์เรียบร้อยแล้ว ทำให้เราสามารถเรียกชนเผ่าได้แล้วครับ โดยที่เผ่านี้จะเกิดจากการผสมผสานกันระหว่าง cameraman Speakerman และ tvman ครับ โดยที่เผ่าพันธุ์นี้จะมีหลักๆสามตัวครับ ก็คือไตรไททัน ไตรโซเยอร์ชาย และไตรโซเยอร์หญิงครับ ซึ่งความสามารถเรียกได้ว่าครบมาก พวกไตรโซเยอร์เนี่ยสามารถยิงคลื่นเสียง และใช้จอสะกดจิตได้ด้วยครับ นอกจากนั้นยังบินและสามารถยิงระเบิดได้อีกด้วย ตัวของไตรโซเยอร์หญิงยังสามารถส่งสัญญาณ เพื่อขอความช่วยเหลือจากศูนย์บัญชาการได้อีกด้วยครับ เผ่าพันธุ์ที่ ห้า Camera Toilet โดยที่เผ่าพันธุ์นี้ดังในจักรวาลของคุณ No Skill Crush ซึ่งเผ่าพันธุ์นี้จะมีทุกอย่างเหมือนกับพันธมิตรเลยครับ ทั้ง Titan Camera Toilet Titan Speaker Toilet เรียกได้ว่าครบของแท้ครับ และเผ่าพันธุ์นี้เองก็เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงใช่ย่อยครับ เพราะแม้แต่จักรวาลของคุณครูสตูดิโอ Skibidi Toilet เพื่อนรักก็ได้เอาไปใช้ด้วยครับ เผ่าพันธุ์ที่ หก Skibidi Man เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่หลายๆ multiverse เอาไปใช้ครับ แต่จักรวาลที่ใช้ได้อย่างดีมากๆจริงๆ ก็คงหนีไม่พ้นอย่างคุณ No Skill Crush ที่เอาพวก Skibidi Man ไปเป็นตัวร้ายหลักนั่นเองครับ โดยที่ Skibidi Man จะมีความสามารถทุกอย่างเหมือนกับ Skibidi Toilet เลยครับ เพียงแค่พวกเขาเนี่ยจะมีรูปร่างเป็นเหมือนคน แต่ก็ยังสามารถแสดงท่าทางสีหน้าได้เหมือนเดิม และในบางจักรวาลยังทำให้พวก Skibidi Man สามารถยืดหดคอไปมาได้เหมือนกับ Skibidi Toilet ต้นฉบับอีกด้วยครับ เผ่าพันธุ์ที่ เจ็ด Drill Man เรียกได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ของ Channel DOM Studio เลยครับ โดยที่ตัวของเขาจะมีหัวเป็นสว่านที่สามารถเจาะได้ครับ แถมคุณ DOM Studio ยังทิ้งท้ายให้ความรู้ไว้ด้วยนะครับว่า นาฬิกาเกิดขึ้นในปี หนึ่งหกห้าหก และสว่านก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดเก้า โดยที่พวก Drill Man จะมีความสามารถในการขุดเจาะดิน ก็นะ สว่านนะนะ อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันเรายังไม่มั่นใจอยู่ดีครับ ว่าพวกเขาจะมีบทบาทและมีความสามารถแบบไหน ในจักรวาลของ DOM Studio ครับ ก็เรียกได้ว่าอยากซูดกาวเลยครับ Drill Man เนี่ยผมคิดว่าตัวของ Drill Man จะต้องมาเป็นตัวหลัก ในการช่วยเหลือไททันคอกแมนที่โดนจับไปอย่างแน่นอนเลยครับ เพราะในตอนที่ แปด ของจักรวาลหลัก เราจะได้เห็น Point of View Cameraman ถือ iPad มา พร้อมกับได้รับภารกิจให้ไปช่วยเหลือไททันคอกแมนอีกด้วย เผ่าพันธุ์ที่ แปด Skibidi Woman อันนี้จริงๆผมก็อยากจะทำนะครับ แต่เปิดโหวตไปแล้วก็ไม่ผ่านครับ เป็นจักรวาลที่มี Skibidi ที่เป็นผู้หญิงของคุณมิสเตอร์ลิมโบครับ โดยที่พวก Skibidi Woman นั้นจะเหมือนกับ Skibidi Toilet ทุกอย่างเลยครับ เพียงแต่ว่าเป็นผู้หญิงเท่านั้นเอง โดยในจักรวาลของมิสเตอร์ลิมโบในปัจจุบันเราจะได้เห็นตัวของ Skibidi Woman Scientist ด้วยครับ ซึ่งเราจะได้เห็น Parasitic Skibidi Woman จิ๋วอีกด้วย และใช่ครับ เผ่าพันธุ์ที่ เก้า ก็คือ Camera Woman ของจักรวาลมิสเตอร์ลิมโบครับ โดยที่พวก Camera Woman ก็จะมี Titan Camera Woman ด้วย เผ่าพันธุ์ที่ สิบ Skibidi Villager จาก Minecraft ของคุณ bukakameme อันนี้เป็นอีกอันที่อยากทำเหมือนกันครับ โดยที่เป็นจักรวาลที่สนุกอย่างมากเลย คือถึงแม้ว่าเรื่องราวจะคล้ายๆกับ Skibidi Toilet แต่เพลงที่ bukakameme มันสนุกมากครับ คือมันเป็นเพลงของ Skibidi Toilet ครับ เพียงแต่ว่ามันจะได้อีก feel และ Skibidi Villager เองก็หน้าตาน่ารักมากครับ เผ่าพันธุ์ที่ สิบเอ็ด Steve Man เรียกว่า Steve Man ได้ไหมเนี่ย จากซีรีส์ของคุณ bukakameme ที่จะมาเป็นพระเอกของเรื่องครับ เผ่าพันธุ์ที่ สิบสอง เผ่าพันธุ์นี้เรียกได้ว่ามีคนเรียกร้องกันมาเยอะมากจริงๆครับ ก็คือเผ่าพันธุ์ของคุณ DeerFromOhio หรือก็คือ Skibidi Thomas นั่นเองครับ แต่ผมยังไม่ได้เอามาเปิดโหวตนะครับ เพราะตอนที่มีในตอนนี้ยังน้อยมากอยู่ครับ โดยที่ความสามารถของพวก Skibidi Thomas คือตัวของพวกเขาสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ครับ และมุดตัวเองเข้าไปในรถไฟ เพื่อป้องกันความเสียหายได้ด้วย และนอกจากนั้นพวกมันยังติดอาวุธยิงจรวดอีกด้วย เรียกได้ว่าน่ากลัวจัดๆ เผ่าพันธุ์ที่ สิบสาม เผ่าพันธุ์นี้ขอยกให้เป็นเผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์แมนจากจักรวาลของคุณ One More Animator ครับ โดยที่เผ่าพันธุ์นี้จะมีคอมพิวเตอร์แมนและมีไททันคอมพิวเตอร์แมนเป็นไททันของพวกเขาครับ ความสามารถของพวกคอมพิวเตอร์แมนจะเป็นการปล่อยลำแสงสีเขียวใส่พวก Skibidi Toilet ได้ครับ เผ่าพันธุ์ที่ สิบสี่ เผ่าพันธุ์ Dumpster Man หรือก็คือเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ขยะนั่นเองครับ โดยเผ่าพันธุ์นี้จะเป็นในจักรวาลของคุณกูมาบูดี โดยที่แทนที่จะเอาตัวร้ายมาเป็นหัวส้วม ก็เป็นพวกหัวถังขยะแทนเลยละกัน เผ่าพันธุ์ที่ สิบห้า ใช่ครับ ถ้ามีเผ่าพันธุ์ถังขยะ ก็ต้องมีเผ่าพันธุ์เครื่องดูดฝุ่นของคุณกูมาบูดีครับ โดยที่เผ่าพันธุ์นี้จะมีหัวเป็นเครื่องดูดฝุ่นครับ โดยที่คุณกูมาบูดีเรียกพวกเขาว่า Vacuum Cleaner Man แต่อย่างไรก็ตามคุณกูมาบูดีแกเหมือนจะล้มโปรเจกต์นี้ไปแล้วครับ ก็หมดไปแล้วนะครับเพื่อนๆ กับตัวละครเผ่าพันธุ์ต่างๆจาก Multiverse ที่ผมเจอ แล้วพบกันใหม่ครับเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเจอเผ่าพันธุ์จากจักรวาลไหนอีก บอกผมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่รอสรุปเมลศูนย์เจ็ดอีกหนึ่งผลงานของคุณ dafuqboom เจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้คลิปสั้นจังแฮะ